สวัสดีเด็กๆชั้นป .6 ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมานะคะเรียนนะคะเกี่ยวกับสรุปนะคะองค์ความรู้ของเรากันนะ องค์ความรู้ของหนูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยที่หนึ่งนะ ดูวันที่ข้างบนหัวกระดาษด้วยนะคะว่าคือวันที่เท่าไหร่แล้วก็เรียนคลิปที่เท่าไหร่นะ ของเรานะคะป .6 บทที่หนึ่งยังจำกันได้ไหมเอ่ย เกี่ยวกับอะไร การเดินทางใช่ไหมคะ เดินทางแบบ Sky Train ใช่ไหม รถไฟฟ้านะคะ บ่อยแค่ไหนอ่ะเวลานะคะ เขียนเนี่ยครูจะให้หนูนะ เขียนตรงคอลัมน์นี้ขวามือ คอลัมน์ขวามือเนี่ยหนูจะต้องเขียนนะคะ สิ่งที่หนูได้เรียนรู้ลงไปนะคะ ซึ่งดูคอลัมน์ซ้าย คอลัมน์ซ้ายจะให้หนูเนี่ยปฏิบัติ แล้วหนูก็มาเขียนคอลัมน์ขวาคอลัมน์ซ้ายเขาบอกให้ระบุและเขียนคำศัพท์เกี่ยวกับยานพาหนะมาจำนวน3คำ โอ้โหนะคะ หนูก็เปิดกลับไปนะคะ ดูหน้าที่เท่าไหร่หน้าบทที่หนึ่งของเราอ่ะ หน้าที่3ถึง 11 12นะคะเนี่ยช่วงนี้นะ3ถึง9เนี่ยนะหนูก็เปิดไปดูนะคะว่าคำศัพท์ที่สำคัญเนี่ยที่อยู่หน้า3เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ยานพาหนะนะคะ ต่อไปนะคะ ฟังพูดอ่านเขียนประโยคนะคะ ผลัดกันถามตอบกับผู้ปกครอง หรือโต้ตอบด้วยตนเอง ถ้าไม่มีผู้ปกครองอยู่แถวนั้นหนูก็พูดเองตอบเองนะเนี่ยก็จะมีประโยคคำตอบคำถามง่ายๆ ถามว่า what does you do in the evening นะคะทำอะไรในตอนเย็น ฉันทำการบ้านในตอนเย็นนะคะ sorry นะเนี่ยป.6 ป.6 ป.6 โอ้ไม่เป็นไรนะคะ ลืมลบเนี่ยจริงของเราต้องเป็นการเดินทางบ่อยแค่ไหนนะคะ ข้างล่างนี้เนาะอันนี้ไม่ต้องเขียนแต่อันนี้ทึบไปก่อน อันนี้ยังนะคะคือความผิดพลาดของคือความผิดพลาดความผิดพลาด ต่อไปนะคะ เขียนคำศัพท์ที่มีเสียงลงท้ายด้วย s นะคะมาสามคำตัวการเติม es กับหรือ s เนี่ยนะเรียนเติมหลังกริยานะคะ เสียงก็จะลงท้ายก็จะเปลี่ยนออกเสียงเปลี่ยนแตกต่างกันออกไปนะคะอันนี้หนูก็ย้อนกลับไปดูนะคะ ประมาณหน้าที่เท่าไหร่ในบทที่1นะคะเขาก็จะมีเสียง phonics ให้หนูก็เลือกมาสามคำนะคะก็มาเขียนตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ เติมคำกริยาวิเศษบอกความถี่ลงในช่องว่างให้ถูกต้องครูจะมีขวามือเนี่ยครูจะมีความถี่กับเปอร์เซ็นต์ให้นักเรียนนะคะ ความถี่ก็จะมีตั้งแต่0ถึง100อันนี้เราก็ได้เรียนกันไปแล้วในบทที่1นะอ่ะแล้วก็มาค่ะตอบคำถามตัวอย่างนะคะ คุณครูก็จะมีคำถามมาให้ How often do you go to school by van? คุณไปโรงเรียนโดยขึ้นรถตู้บ่อยแค่ไหนคำตอบนะคะ หนูก็ตอบประธานขึ้นต้นด้วยเรานะ I ตามด้วยนะคะ อันเนี้ยเป็น adverb of frequency นะ ข้างขวา always ตัวนี้ 100%เลยนะคะ ฉันเนี่ยไปโรงเรียนโดยขึ้นรถตู้เป็นประจำเลย เป็นแบบปกติทุกวันเลยอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะ แล้วเราก็นำนะคะ เลือกคำข้างขวาเนี่ยมาเขียน ซึ่งหนูเนี่ยขึ้นรถตู้มาบ่อยแค่ไหน เอาตามความจริงนะคะ แล้วหนูก็เขียน ถ้าหนูไม่เคยขึ้น ผู้ปกครองมาส่งเนี่ย หนูก็เขียน never ไม่เคยนะคะ หาคำศัพท์ฝั่งขวามือด้วยเนาะ เราก็เรียนกันไปแล้วนะคะโอเคนะคะ วันนี้ก็เป็นสรุปองค์ความรู้หน่วยที่1ของเรานะคะเปิดกลับไปดูแล้วก็เขียนให้ถูกต้องส่วนตรงทึบนี้ก็ไม่ต้องเขียนแล้วนะคะ ขอ cancel ไปเนาะครูขอ cancel นะโอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ